สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม ห่างหายกันไปหลายวันนะครับผม เนื่องจาก <coughs> ไม่ค่อยสบายนะครับผม เป็นหวัดนะครับผม ตากฝนนะครับผม ก็มาตามกันต่อนะครับผมสำหรับหลังจากผลหวยออกนะครับผม ก็10หน่วย วิ่ง10หน่วยบนนะครับผม ตามกันต่อนะครับผมสำหรับสูตรนี้นะครับผม ก็มาฟังเนื้อคำเตือนกันสักนิดนะครับผมคำเตือนนะครับผมสูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังเพื่อหาเลขฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาดู10หน่วยบนแม่นๆนะครับผม10หน่วยบน10หน่วยบนนะครับผมที่ผ่านสัญจรมาได้ก็โอเคแล้วนะครับผมมาดูงวดแรกที่นำเสนอนะครับผมงวดแรกที่นำเสนอนะครับผมทำได้93นะครับผมผลให้ออก979นะครับผมก็เข้าไปที่เลข9นะครับผมงวดถัดมานะครับผมงวดถัดมาคำนวณได้2กับ6นะครับผมผลให้ออก063นะครับผมก็เข้าไปที่เลข6นะครับผม10หน่วยบนนะครับผมอันนี้979หลักร้อยตัวนี้ถือว่าแถมนะครับผมงวดถัดมานะครับผมได้9กับ3นะครับผมผลให้ออก395นะครับผมก็เข้าไปที่เลข9นะครับผมเข้าไปที่หลัก10บนนะครับผมงวดถัดมานะครับผมด้วย6กับ0นะครับผลให้ออก603นะครับผมก็เข้าไปที่เลข0นะครับผมเลข6ก็มาหลักร้อยนะครับผมไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราหา10หน่วยบนเท่านั้นนะครับผมงวดถัดมานะครับผมได้8 8กับ2นะครับผม8กับ2นะครับผมเข้าไปที่หลัก10บนนะครับผมงวดถัดมานะครับผมได้4กับ8นะครับผม4กับ8ผลให้ออก481นะครับผมก็เข้าไปที่เลข8นะครับผมแถมเลข4เป็นหลักร้อยด้วยนะครับผม งวดถัดมานะครับผมได้8กับ2นะครับผม ผลให้ออก598นะครับผมก็เข้าไปที่ เลข8นะครับผมหลักหน่วยบนนะครับผม งวดถัดมานะครับผมได้6 0นะครับผม ผลให้ออก116นะครับผมก็เข้าไปที่เลข6หลักหน่วยบนนะครับผม งวดถัดมานะครับผมงวดถัดมาได้0กับ4นะครับผม ผลให้ออก690นะครับผม ก็เข้าไปที่เลข0นะครับผมหลักหน่วยบนนะครับผม งวดถัดมานะครับผมได้3กับ7นะครับผม3กับ7ผลให้ออก593นะครับผม593เข้าหลัก อันนี้เข้า หลัก10มายาวๆนะครับผมแล้วก็มาเข้าหลัก หน่วยยาวๆเหมือนกันนะครับผม งวดถัดมานะครับผมได้0กับ4นะครับผม ผลให้ออก504นะครับผม เข้า10เข้าหน่วยนะครับผมเข้าทั้ง2ตัว งวดถัดมานะครับผม ได้0กับ4นะครับผมผลให้ออก503นะครับผม ก็เข้าไปที่เลข0นะครับผมหลัก10บนนะครับผม งวดถัดมานะครับผม ได้2กับ6นะครับผมผลให้ออก336นะครับผม336นะครับผม งวดถัดมานะครับผมงวดถัดมาได้7กับ1นะครับผม ผลให้ออก041นะครับผม ก็เข้าไปที่หลัก หน่วยบนนะครับผมเลข1นะครับผม งวดถัดมานะครับผมได้6กับ0นะครับผม ผลให้ออก8 6 7นะครับผม เข้าไปที่เลข6นะครับผมหลัก10บนนะครับผม สูตรนี้หา10หน่วยบนนะครับผม งวดล่าสุดนะครับผมงวดที่ผ่านมานะครับผม งวดสัญจรงวดวันที่1กันยานะครับผมผลให้ออก ได้0กับ4นะครับผมผลให้ออก606นะครับผม606นะครับผม606นะครับผม มาชมสูตรกันเลยครับผม มากตัวผมเขียนไว้ข้างบนนะครับผมเขียนไว้ข้างบนนะครับผม แสนบวกบวก4แสนบวก4ครั้งนะครับผมได้เลข4คือตัวนี้นะครับผม2 9 18คือตัวนี้นะครับผม0 0บวกกัน3ครั้งก็ได้0นะครับผม บวกหลักหน่วยบนนะครับผมอันนี้หลัก10หลักหน่วยคือเลข6นะครับผม แล้วก็มา หลักร้อยครั้งที่3นะครับผม หลักร้อยครั้งที่3ก็คือเลข0เนี่ยครับ0บวก0ได้0นะครับผม แล้วก็บวกหลัก10ครั้งที่3บวกหลักหน่วยครั้งที่3คือเลข4นะครับผม แล้วก็บวกหลัก หน่วยครั้งที่4นะครับผมพอ4นะครับผม แล้วก็บวก5คงที่นะครับผม บวกไป5คงที่นะครับผม บวกนะครับผม4บวก8นะครับผม บวก0นะครับผม บวก6นะครับผม บวก0นะครับผม บวก9บวก4นะครับผม บวก8นะครับผมแล้วก็บวกด้วย5คงที่นะครับผม เท่ากับนะครับผม เท่ากับ44นะครับผม เท่ากับ44นะครับผม ได้เลข4บวกด้วย4คงที่นะครับผมได้เลข8นะครับผม10หน่วยบนงวดวันที่16งวดวันที่16กันยานะครับผม งวดวันที่4 16กันยานะครับผม สีดำหายสีดำหาย แป๊บหนึ่งนะครับ ได้4กับ8นะครับผม48 <coughs> นะครับผม ได้4กับ8นะครับผม10หน่วยบน รัฐบาลไทยนะครับผม รอผลนะครับผม รอผลงวดวันที่16นะครับผม งวดวันที่16กันยานะครับผม67นะครับผม4กับ8จะมาให้เราเห็นไหมนะครับผม ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามารับชมนะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ